สวัสดีค่ะ วันนี้มาตัดไหม กรีดตาสองทำตาสองชั้น กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ ครบสิบวันแล้วค่ะ ด้วย ชื่อของ ชื่อของคุณหมอด้วยนะคะ พอดีเข้าไปดูในเว็บ แล้วก็ จะขึ้นชื่อของคุณหมอเยอะมากที่ตัดแล้ว ทุกคนก็ ให้ ให้เขาเรียกอะไรนะคะ บอกว่าคุณหมอทำดี ก็เลยมั่นใจที่จะทำค่ะ ตาสองข้างไม่เท่ากันค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เลยอยากทำตาสองชั้น ค่ะ ก็รู้สึก รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าปกติก็ไม่เคยเห็นตัวเองมีชั้นตา ค่ะ บริการดีค่ะ เจ้าหน้าที่ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็พูดจาดีทุกคนค่ะ ก็เอ่อจริงๆจริงๆตัวเองก็ไม่ทราบนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง เอ่อคิดคิดมาโดยตลอดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชั้นตาไม่เท่ากัน อ่าพอพอได้มาทำแล้วอะค่ะ ก็รู้สึกว่า เหมือนเราเวลาการมองหรือ หรือรูปลักษณ์ภายนอกเรามันก็ทำให้เราดูดีขึ้นนะคะ ก็ถ้าใครแบบมีปัญหาเหมือนกันก็อยากแนะนำให้มาทำกับทางคุณหมอพิกุลนะคะ ที่ ดับเบิ้ลยู เอส เอ็น ค่ะ